ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับป้าคำเนาะค่ะ ป้าคำนี่เพิ่นฝันเห็นผู้สาวเก่าผัวเนาะค่ะ ผู้สาวเก่าผัวเพิ่นมาเกี่ยวข้าวซอยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะความฝันของป้าคำสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใด ก็เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของป้าคำพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะป้าคำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณป้าค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามแนวทางความฝันของป้าคำเนาะค่ะป้าคำเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม ฝันรอบนี้ก็เป็นรอบที่สองเนาะค่ะเนาะป้าคำนี่ก็เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมงวดว่างหันก็43 95ก็แตกทั้งบนทั้งล่างค่ะท่านผู้ชม รอบนี้ป้าคำเพิ่นสิได้แนวทางตัวเลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชมก็ฟังไปนำกันค่ะ ป้าฝันว่าจังไดคะ
ฝันเห็นผู้สาวเก่าเพิ่นมาเกี่ยวข้าวนำแม่ก็เกี่ยวคือกัน เกี่ยวคนละข้าง เกี่ยวคนละข้างนั่นเพิ่นบอกกันนั่นเพิ่นว่า เกี่ยวนั่นสามเกี่ยวสามกำก็ได้เด้อสี่กำก็ได้เพิ่นว่า
อืม
ก็เลยว่า39 49บ่
ค่ะ ผู้หญิงเพิ่นมาจักคน
เด็กจ้ะ ผู้หญิงมากอันเพิ่นมาผู้เดียวแหล้วเพิ่นเกี่ยวเขาคนละข้างกับแม่
โอ้
ก็เลยว่า
ผู้หญิงผู้เคยมาบ่ป่ะ
ผู้เคยมาอยู่น้ำเล่านั่นล่ะมาหาเรามากอดเล่านั่นล่ะคน
อ๋อ โอ้
ผู้มา
เก่า
ผู้มาหาสองงวดซ้อนแล้วเนาะ
คนเคยมาอยู่ตลอดสองงวดสามงวดอะเด
โอ
ค่ะ
้
มาอยู่ตลอดมากอดอยู่ตลอดมาเที่ยวนี้บ่กอดมาซอยเฮ็ดเวียก
มาซอยเฮ็ดเวียก โอ้
มาเกี่ยวข้าวซอย
บ้านทางผู้บ่าวเพิ่นนี่ว่า อย่าใส่หลายเด้อเพิ่นว่าอย่าใส่หลายมันมัดยากใส่สามกำบ่ใส่สามกำก็ใส่ สี่กำเพิ่นว่า
อืม
ผู้หญิงผู้สาวคุณลุงนี่
ผู้สาวผู้เคยมานี่ล่ะ
ผู้สาวคุณลุงนี่เพิ่นถามว่าเกี่ยวข้าวนี่สิให้ใส่จักกำ
จ้า
คุณลุงเพิ่นก็เลยตอบว่าให้ใส่สามกำก็ได้สี่กำก็ได้จั่งซี้
จ้าเพิ่นว่าสามกำก็ได้สี่กำก็ได้เพิ่นว่า
ค่ะ ในความฝันของป้านั่นป้ากับลุงนี่ก็เป็นผัวเมียกันคือเก่า
ค่ะเป็นผัวเมียคือเก่าแต่ว่าบ่ได้หึงได้หวงนะบ่ได้
แต่ว่าก็ อ๋อ
อืม
หวงมีแต่ปล่อย
ค่ะ
ค่ะ
ให้เขาเกี่ยวเขามาเฮ็ดเวียกซอยก็ปล่อยให้เขาเฮ็ดเวียกซอย
ค่ะ
ค่ะ
มารอบนี้มาเฮ็ดเวียกซอยเนาะค่ะ
มาเฮ็ดเวียกมาเที่ยวก่อนนี่มามักมากอดมาหอม
อ๋อค่ะ
นี่ก็มักอยู่แต่เฮ็ดเวียกซอยเพิ่นว่า
ค่ะ
รอบนี้มาเกี่ยวข้าวซอยเนาะคุณป้าเนาะ ก็เป็นผู้หญิงผู้เก่าแหละค่ะท่านผู้ชม
ผู้หญิงผู้เก่า
เป็นผู้สาวเก่าคุณลุงเนาะ
แต่ว่า
ค่ะ
มาแล้วเพิ่นก็ล่วงไปเฮียงข้าง
ลงไปเฮี้ยงคางลงไปเกี่ยวเข่ายังว่าย่ามเกี่ยวเข่าหน้าเกี่ยวเข่า
ผู้บ่าวเพิ่น โอไปเกี่ยวเฮียงผู้บ่าวเพิ่น
เออเจ้าของก็เฮี้ยงผัวเจ้าของเนาะแนวว่าผัวเจ้าของเนาะ
โอ้ คุณ ค่ะคุณป้าก็เฮียง
ค่ะ
เออก็ถามอัน
แต่ว่าคุณลุงนี่อยู่กลางเนาะ
เพิ่นอยู่กลางก็เลยโดอันข้อเพิ่นดูข้อไปทางหาอันเมียนี่ละก่อนเพิ่นว่าที่เกี่ยวสามกำเด้อเพิ่นว่าเมื่อสิใส่บันอีนั่นมันดอดมามันก็เลยว่าผู้สาวเพิ่นนั่นดอดมาว่าสิใส่สามกำเมื่อสิใส่สี่กำใส่สี่กำก็ได้มันทั้งผู้บ่าวเพิ่นสามกำก็ได้สี่กำก็ได้
ค่ะ อืม อืม
ค่ะ
อืม เพิ่นเอิ้นบอก
ป้าก็เลยตีเป็น
นี่เป็นตัวเลข
อืม
สามกำ39
คือเป็นตัวเลข
3949
3949
ถ้าสามตัวเด้คุณป้า สามตัวนี่มักตัวใดสิเอาตัวใดใส่
949
949
ค่ะสี่เก้า
แต่ว่าในความฝันนั่น คุณลุงอยู่กลาง
คุณลุงอยู่กลาง
ผู้สาวเก่านั่นอยู่ข้างหนึ่ง
อยู่ข้างเมืองซ้ายข้างซ้ายแม่อยู่ข้างหัว
อืม
ค่ะหรือสิเป็น494ก็ได้เนาะ
494
แต่ว่าก็อย่าลืมเนาะคุณป้าเนาะเพราะว่าเก้ากับหกนี่ตัว
ค่ะ
เก้ากับหกตัวเดียวกัน
เดียวกัน อาจสิเป็น
ค่ะ
464ก็ได้ก็
ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมเพิ่นพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เพราะ ค่ะ
ผู้สาวเก่านี่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่คุณป้า
ก็บ่ฮู้แหล้วเนาะเดี๋ยวนี้ก็บ่ฮู้แหล้วเนาะแนว
เพราะว่าบ่เคยเห็นหน้าเพิ่น
บ่เคยเห็นหน้าแต่ว่าเห็นแต่เพิ่นมา
เห็นแต่ในความฝัน
กูเทื่อกูเทื่อก็มีแต่เพิ่นมามักก็คือผ่านอยู่น่ะนะ
อืม
อ๋อมี
แต่ว่าหันเห็นแต่ในความฝันเนาะคุณป้าเนาะ
เห็นแต่ในความฝัน
คำว่าผู้สาวเก่านี่ก็คือผู้สาวในฝัน
ผู้สาวในฝันนี่ล่ะ
ในชีวิตจริงนี่บ่
ค่ะ
บ่มีดอกบ่เคย
มี
บ่
มี
อ๋อค่ะ
มีตัวตน
ฮะบ่มีตัวตนเพราะว่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภ
เพราะว่า ก็ว่าสิถามมาหลายงวดแล้วเนาะ
อ๋
นี่ล่ะคือ
ค่ะ
อ
ว่าแต่ว่ามันก็ผ่านมาหลายงวดมันก็เข้ามาหลายงวดอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เขา
คันฝันเห็นผู้หญิงคนนี้กับเขาว่าคุณป้า
เข้า ค่ะ
เนาะ ค่ะ
งวดว่างหันเพิ่นก็มาซอยแบ่งเนื้อเนาะ
ซอยแบ่งเนื้อซอยให้ จัดงานให้จัดงานให้ซอยงาน
ค่ะ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาค่ะ
ก็คือผ่านนะ
ค่ะ
เทิงมานอนนำลุงเทิงมาซอยแบ่งเนื้อ
เออ
รอบนี้มาซอยเกี่ยวข้าว
อืม
มาซอยเกี่ยวข้าวซอยเฮ็ดงาน
อีกค่ะ ค่ะ
ค่ะเป็นผู้หญิงผู้ให้โชคเนาะค่ะเนาะ
ผู้เก่าผู้เก่า
ค่ะ
เพิ่นเป็นผู้จั่งใดคุณป้าลักษณะ เป็นคนสูงขาวหรือจั่งใด
เพิ่นขาวบ่ค่ะ
คนดำดำแต่ว่าสูงสูง
สูงน้อยๆจ่อยๆจั่งซี้บ่คะ
จอยเพิ่นว่าเพิ่นมาก็เลยว่าอีหลามาหยังเอ้าก็มาอยู่นำเนาะมาอยู่นำเล่ามาเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นว่า
อ๋อ
เที่ยวนี้มาเฮ็ดเวียกซอยเที่ยวก่อนนี่มา พาไปนอนหม่องหันหม่องนี้แล้วเนาะ
ค่ะ
พี่
ค่ะค่ะ
มานอนนำคุณลุงเนาะเที่ยวก่อนแล้วก็มาซอยคุณป้าจัดการจัดงานแบ่งเนื้อให้ชาวบ้านเนาะค่ะเนาะ
เออ แบ่งเนื้อ แบ่งเนื้อแล้วล่ะเพิ่นให้แบ่งเนื้อให้
ค่ะ
วันนี้เกี่ยวข้าวนี่เกี่ยวได้หลายบ่คุณป้า
ซอยงาน เกี่ยวได้หลายได้หลายที่สุดเลยพ่อใหญ่นี่ว่าบ่ให้เฮ็ดกำใหญ่บ่ให้โอ้บ่ให้ใส่หลายกำให้ใส่สามกำสี่กำ
อืม
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ทันเฒ่าแห้งเด้เนาะค่ะป้าเนาะ
บ่ทันเฒ่า
ประมาณครึ่งคนอยู่ค่ะ
ประมาณ50นี่ล่ะคนนั้นแต่ว่า
ประมาณ 50
มักแห้งจนมาอยู่เกี่ยวข้าวซอยเที่ยวนี่ก็ได้
ค่ะ
อืมค่ะค่ะ มักแห้ง จนได้นำมา
นำมาเกี่ยวข้าวซอยยังวะ
เฮ็ดเวียกกะเฮ็ด
เออ
เพราะว่าเพิ่นหักแห้ง
เออฮักแห้ง
ย่อมเฮ็ดเนาะ
ย่อมตัวย่อมอยู่ยังว่าย่อมอยู่ย่อมเฮ็ดซอย
ค่ะ ค่ะ ย่อมอยู่ย่อมมาเฮ็ดซอย เพราะว่าเพิ่นหักแห้ง
ค่ะ
แต่ว่าในความฝันป้าก็บ่ได้เครียดได้ซัง
บ่ได้เครียดบ่ได้คือกูเทื่อบ่ได้เครียดได้หยังเต็มใจให้เขาเฮ็ด
เต็มใจรับ อ๋อค่ะ
แต่เขาไปอยู่นำกันคือกูเทื่อก็ยังว่าให้เขาอยู่นำกันนอนนำกันก็ยังว่า
ค่ะเต็มใจให้
ค่ะ
พาหอดไปเบิ่งหมองนอนนี่ล่ะ
อยู่เนาะ ค่ะ
คุณป้าก็บ่หึงบ่หวงเนาะค่ะ
บ่ได้หึงนี่ก็บ่ได้หวงบ่ได้หยัง ก็อยู่นำกันตามธรรมดานี่นะ
ค่ะก็เหมือนใช้ชีวิตสามคนผัวเมียเนาะคุณป้า
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เนาะเฮ็ดเวียกช่วยกันมีหยังสู่กันกินในความฝันนั่น
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีแต่มาเกี่ยวข้าวช่วยซื่อๆนี่บ่
เกี่ยวข้าวซอยเฮ็ดเวียกซอยก็ยังว่าอยู่นำกันนี่ครัวเรือนเดียวกันนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ ในความฝันนั้นก็อยู่นาคุณป้า
อืม
อยู่หน้า
เลย เพราะว่าคุณป้าเพิ่นว่าอยู่นาเพิ่นนี่เจ้าที่เจ้าทางนี่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมักสิให้โชคบ่อยๆเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะรอบนี้ก็ ไปเกี่ยวข้าวค่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า แนวทางของคุณป้านี่ถูกใจท่านผู้ชมบ่หรือท่านผู้ชมเคยฝันแบบนี้แปลได้ตัวใดก็ฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นแนวทางใต้คลิปนำแน่ค่ะ
ค่ะความฝันของคุณป้ามีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีหยังดอกขอให้คลิปซี่ เฮาทุกผู้ทุกคนถูกหวยทุกคนทุกคนค่ะ
โศกๆมันๆเนาะค่ะคุณป้าเนาะ
โชคๆมันหมานค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของป้าค่ำเนาะค่ะป้าค่ำนี้เพิ่นฝันเห็น
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้สาวผู้เก่าเนาะค่ะที่มัน หาสามีของเพิ่นเนาะค่ะมาเกี่ยวเขาซอยเพิ่นมาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขของเพิ่นก็949 39 49กะ494เป็น เลขเพิ่มเติมเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ464ค่ะ กะตัดเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมตัดหน้าตัดหลังตัดเลนค่ะ กะ1 มีนา2567ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ